Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะพบกับก๊อฟแก๊ปและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปมีนัดกับสามหนุ่มหล่อค่ะที่เขาจะเข้าแข่งขันในรายการอลหม่านจานใหม่ค่ะพวกเขาจะต้องมาโชว์ฝีมือในการทำอาหารโชว์ skill นะคะไม่รู้ค่ะว่าใครเนี่ยจะชนะนะคะแต่รับรองเลยค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยข่มคู่ต่อสู้เก่งมากไปเจอคนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ น้องแดนนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใจละลายแล้วแม่
ทำไมทำไมใจละลาย
คุณหล่อขนาดนี้
ครับพี่
ต้องถามนิดนึงค่ะ
ครับ
วันนี้คุณมาทำอาหารนะคะในรายการอลหม่านจานใหม่
อืม
ปกติแล้วเป็นคนชอบชิมหรือว่าเป็นคนชอบทำมากกว่าค่ะ
อ๋อเป็นคนชอบทำครับ
จริงเหรอเชิญเลยค่ะ
ถึงทำอาหารหมายถึงทำอาหารครับพี่
ทำอาหารใช่ไหมชอบทำอาหารประเภทไหนคะ
ทำอาหาร เมื่อกี้เป็นมุกการทำอาหารเนี่ยผมไม่เคยทำเลยวันนี้ก็คือเหมือนเป็นข้อเสียเปรียบกับคนที่มาแข่งด้วยกันอยู่
เพราะว่าอีกสองคนนั้นเขาเปิดร้านอาหารกันมานะ
คนหนึ่งก็เปิดร้านอาหารอีกคนหนึ่งก็คือเปิดร้านอาหารผมเนี่ยคนเดียวเลยที่ทำอาหารไม่เป็นทอดไข่เจียวแค่นั้นเลย
ใช่ ถ้าได้พี่เป็นเมียเนี่ยน้องจะได้กินทุกอย่างเลยค่ะ
จองเลยได้ไหมฮะจองเลยได้ไหมฮะ
ไอ้แล้ววันนี้เนี่ยถ้าเกิดทำอาหารขึ้นมาจากคนที่ไม่เคยทำอาหาร
อ่า ครับ
คิดว่าจะสู้เขาได้ไหมคะ
สบายมากเพราะว่ากติกาที่รู้มาคือต้องไปเปิดตู้เย็นแล้วก็หาของใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็มารอลุ้นกันเชื่อว่ามันแน่นอนครับ
แล้วคิดว่าคุณจะชนะไหม
พะโถระดับนี้สู้ให้สุดฝีมือครับทำให้เต็มที่แน่นอนถ้าคุณเจอผมในการทำอาหารรับรองเลยว่าคุณจะต้องห่มผ้า
ฝีมือก่อน ผมผ้าเพราะว่าหนาว
คุณหนาว
ขนลุกไปหมดแล้ว
พักสักครู่ก่อนนะครับและช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกับอีกสองหนุ่มหล่อกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาพูดคุยกับผู้ชายเข้าครัวกันต่อละกับหนุ่มโต้งและหนุ่มแคร์ล่ะกับฝีมือการทำอาหารของพวกเขา
หนุ่มหล่อของเรานะคะวันนี้ค่ะจะมาโชว์ skill การทำอาหาร
ครับผม
ชีวิตจริงคุณเป็นคนทำอาหารอร่อยไหมคะ
เมื่อก่อนนี้ผมเป็นเชฟครับผมเปิดร้านเองที่หลักสี่ครับ
แล้วตอนนี้ยังอยู่ไหม
เจ๊งแล้วเจ๊งแล้ว
<laughs> ขายอาหารเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับอาหารตามสั่งนี่แหละครับ
ผัดเองเลยไหมคะ
ผัดเองเลยครับวันแรกนี่ลูกค้าเต็มเลยวันที่สองมาลูกค้ามาเหมือนกันแต่ว่าไปร้านอื่น
<laughs> เสียมารยาทแล้วหัวเราะหัวเราะแขกรับเชิญแต่ถือว่าตัวเองเนี่ยก็ทำกับข้าวเป็น
ทำได้ครับพอทำได้ดูพ่อกับแม่ทำก็เลยลองทำดู
ดูพ่อกับแม่ทำแปลก
ดูเอ๋พ่อแม่ทำให้กินนี่แหละ
ๆโอ้ <laughs> ทำอาหารได้กินแล้ววันนี้ต้องมาเจอคู่แข่งขันอีกสองคนได้ข่าวว่าเขาก็ทำอาหารกันเป็นนะคุณคิดว่าคุณจะแพ้หรือชนะคะ
ครับผม ผมว่าฝีมือระดับเชฟอย่างผมเนี่ยน่าจะชนะแน่นอนระวังผมไว้ให้ดีนะครับสองคนผมระดับเชฟนะครับถึงร้านจะเจ๊งแต่ว่าฝีมือผมยังยังอยู่ยังอยู่
คุณมารายการอลหม่านจานใหม่ ปกติแล้วเป็นคนทำอาหารเป็นไหมคะ
ผมก็เปิดร้านอาหารอยู่ ร้านชื่อเผาเนื้อครับ ผมก็จะเน้นเมนูเนื้ออย่างเดียวเลยครับ
คุณคือเจ้าของร้านกะเพราเนื้อเหรอ
ใช่ครับ
อร่อยมาก
ยังไม่เปิดเลย ยังไม่เปิดเลยพี่พี่เคยกินได้ไงแล้วบอกอร่อย
เขินจังเลยอะแหมโดนจับได้ วันนี้ค่ะมาแข่งขันในรายการอลหม่านจานใหม่กับเพื่อนอีกสองคน คิดว่าตัวเองจะชนะไหมคะ
ชนะแน่นอนครับ เพราะว่าโหฝีมือ skill การทำอาหารของผมนี่ก็ค่อนข้างแน่นพอสมควรครับ
ถ้าทำไปกรรมการเนี่ยชอบแน่นอน
แน่นอนครับ แน่นอนครับ
สุดท้ายค่ะ ขู่คู่ต่อสู้นิดนึง
ก็ระวังไว้ให้ดีนะครับ คุณอาจจะมี skill อาหารมากแค่ไหนผมไม่รู้แต่ skill ผมวันนี้มาเต็มมือครับผม
พบกับความสนุกของสามหนุ่มได้ในวันอาทิตย์นี้นะครับ เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที
Bangkok Gossip กระซิบ